สาธุสาธุนะคะสวัสดีนะคะ ทุกท่านที่ถามติ๊กมานะคะ เรื่องการมีสายญาณ ว่าเราจะสัมผัสได้อย่างไร ว่าเรามีสายญาณบารมีปู่กับย่าด้วยหรือไม่นะคะ ให้เราสังเกตตัวเองว่าเวลาเราสร้างบุญสร้างบารมีเรามีความสุขหรือไม่ ถ้าเราสร้างบุญสร้างบารมีทุกครั้งที่เราไปวัดเรามีความสุข นั่นคือปู่กับย่าไปกับเรานะคะ ทุกคนพอถึงเวลาบารมีเปิดทุกคนไม่ต้องมาถามว่าเมื่อไหร่เราจะมีสายญาณบารมี หรือบางคนกลัวการที่จะมีสายญาณบารมี ของปู่กับย่าพญานาคนะคะ เพราะว่าเขากลัวเรื่องของความรักอกหักนะคะ ไม่ต้องกลัว ถ้าถึงเวลาบารมีเปิด นะคะ เดี๋ยวเขาจะเปิดให้เราเอง และไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีคู่นะคะ เราก็มีคู่ได้ ในเมื่อ ถ้าบารมีเราเสมอกันบุญเราเสมอกัน คู่นั้นจะได้มาหาเรานะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะศีลเสมอแล้วจะเจอกันนะคะ ให้ร่วมสร้างบุญสร้างบารมีสนับสนุนกันไปนะคะ การสร้างศีลทานภาวนานะคะ ปฏิบัติศีลห้าอยู่เป็นนิจนะคะ สายญาณบารมีปู่ย่าจะคุ้มครองเราเอง เราอยู่ทิศทางใดก็จะรู้ด้วยหนึ่งสายน้ำนะคะ เห็นสายน้ำครั้งใดนะคะ สายญาณปู่สายญาณย่าจะมาเลยว่า เราเคยสัมผัสสายญาณน้ำนี้ นะคะสองพระอาทิตย์ที่ตกดิน เป็นเวลาพลบค่ำนะคะ เป็นมีความรู้สึกว่าพญานาค นะคะ สายญาณนั้นจะไม่อยากให้พลบค่ำไม่อยากเกิดให้พลบค่ำเพราะเวลาพลบค่ำแล้วเขาจะไม่ได้เจอคู่รักหรือคู่ครองของเขา นะคะสามนะคะ เวลาที่เขาอยู่คนเดียว เขาชอบการอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียวทำให้เขาคิดได้มากมายก่ายกอง เพราะฉะนั้นคนที่มีสายญาณบารมีโลกส่วนตัวจะสูงนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องรอเวลานั้นหรือไม่ว่าบารมีเราจะเปิดเมื่อไหร่เรามีสายญาณปู่สายญาณย่าหรือไม่ เวลา เท่านั้นที่จะพิสูจน์ได้ว่าเรามีสายญาณปู่สายญาณย่าหรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะมาปกปักรักษาคุ้มครองเราเองนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ในการสั่งสมทำความดีตลอดมา และรักษาศีลห้าอยู่เป็นนิจนะคะ